สวยตาม YouTube ตรงปกเลยครับ ประทับใจ รถสวยครับ
เพื่อนๆเคยเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมข้างๆเกจ์น้ำมันบนหน้าจอเรือนไมล์แบบนี้ไหมครับ อ่ารู้ไหมครับว่ามันคืออะไรครับวันนี้ผมจะมาบอกครับว่าสามเหลี่ยมนี้คืออะไรไปชมกัน รูปสามเหลี่ยมที่มันชี้ออกไปเนี่ยครับอยู่ข้างๆเกจ์น้ำมันบนหน้าจอเรือนไมล์มันคืออะไรมันคือสัญลักษณ์นะครับบอกว่าฝาถังน้ำมันของเราอยู่ฝั่งไหนนะครับรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับตรงหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีรูปถังน้ำมันใช่ไหมแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีรูปสามเหลี่ยมออกมานะครับอย่างนี้แสดงว่าคันนี้เวลาเติมน้ำมันฝาถังอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าถ้ารถยุโรปส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งขวานะครับผมอ่านี่คือวิธีการดูของเจ้าสามเหลี่ยมของคันนี้นะครับว่าการเติมน้ำมันเราควรจอดตรงไหนให้แท่นเติมน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะผมลองเอาไปใช้กันดูครับผมเป็นวิธีง่ายๆครับในการที่เราจะเติมน้ำมันของรถของเรานะครับว่าเติมยังไงดีแล้วก็จอดตรงไหนนะครับเอาไปใช้กันครับผม